วัดไม้กันอะไร
เดี๋ยวบอยมาโทรต่อ
เบอร์อะไรเบอร์พี่
085
085
307
307
ไม้สั้นมันก็มีไม้สั้นประมาณ1.50 เมตรมีไหมฮะ เช็คไม้สั้น
ตัวตัวตัว
2 3 กันมาขยายอันนี้ยาวไม่เท่ากัน
ติดไปกับรถ 10
ของกูแต่มันใครยืมเลยวะแม่ง
ปริมาตรก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าความยาวความโตแต่ละตัว
ไม้สั้นยาวไม่เท่ากัน
บิ๊กซีอ่ะ
กระสัง
เด็กเซน
ไม่ถึงกระสัง
แสนสิริ
เด็กเซน
ตรงโฮมโปรไง
แสนสิริ แสนสิริพอเข้ามา
หน้าโฮม
กินนมกินอะไรใจเย็น ทางนั้นขึ้นคำชะอีขึ้นภูกระโดงนี่ขึ้น อำเภอคำชะอีฮะคำชะอีอำเภอคำชะอีทางนู้นนะ ผมไปเพิ่งมา
จากร้อยเอ็ดสารคาม ร้อยเอ็ดมาวาปีอ๋อมาเส้นไป ไม่ย้อนไป
พี่รับจากจุดตรงไหนของมุกดาหารคะรถที่พี่ไปขับ
เมื่อกี้อะไรนะ
ป่า
มันอยู่ลึกแล้วก็มาไม่ได้ ล้านแล้วมั้ง
นี่เขาตัด39
ใช่ไหม37ครับ 9 39เนาะ นี่เห็นป้ายข้างหลังไหม
ไม่ต้นทางที่เราบอกผมว่า
ต้นทางจากแม่
มุกดาหาร
เรา6,000 3,000เรามา
คนละ 3,000 หรือเปล่า
ครับเพื่อน
คนละ 3,000
คนนี้ 6,000
คนละ
6,000 6,000เลย
3,000
นี่นั่งด้วยนี่คนขับครับผม
แล้วตอนเรามา
เที่ยวนึงเนี่ยประมาณ ขนมา เที่ยว
ไม่ได้รู้
ไม่รู้ว่าของมันเท่าไหร่
ครับไม่รู้เลยครับ
ว่าของขนมาเที่ยวเท่าไหร่รถ6 ล้อตลอด
ครับคันนี้ตลอด
คันนี้
ครับผมก็ขับได้3 เที่ยว
ทางปู นั่นปูดอกบัว
ดงหลวง ดงหลวงภูไม่ใช่ภูสาดอกบัวครับดงหลวงจะเป็นขึ้นทาง
ก็ เรารับทราบนะว่ามีกระบวนการ ลักลอบขนไม้พยูงนะครับ มาจากทางมุกดาหารนะครับซึ่งจากการสอบถามคนขับ ครับครั้งนี้ได้ขนมาจาก ภูหลวงที่ จังหวัดมุกดาหาร ผู้ว่าจ้างซึ่งเขาคนนี้เป็นคนขับ และคนนั่งมาด้วยเนี่ยได้รับค่าจ้างคนขับได้ 6,000 บาท คนหนึ่งได้ 3,000 บาทซึ่งทำมาแล้ว ประมาณ3 ครั้งนะครับ แล้วก็ ซึ่งมีผู้ว่าจ้างเนี่ยไม่ได้บอกว่า จะให้ ไปส่งปลายทางที่ไหนแต่ให้มาเปลี่ยน คนขับที่บริเวณ ทางหลวง219เลยเขากระโดงไปนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับซึ่งมาถึงในตรงนี้ทั้ง3 ครั้งนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ออกเดินทางเมื่อตั้งแต่เมื่อคืนนะมาพักรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เราทราบเราก็เลยให้รถสายตรวจเฝ้าสังเกตการณ์จนเวลาประมาณ2 ทุ่มวันนี้นะครับก็พบรถเป้าหมายรถคันบรรทุก6 ล้อคันนี้นะครับก็เลย สกัดจับนะครับตรวจสอบเปิด ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นไม้พยุง ครั้งนี้ก็เป็นไม้ ลูกท่อนนะครับ เบื้องต้นประมาณ107 ท่อน